อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร ฮี ครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้จะมาพาให้ดูบอสกิลตัวใหม่นะครับ ซึ่งเป็นโกเลมไฟถือดาบ คล้ายๆเซอร์เทอร์ในเรื่องทอเลยเนาะเท่มากเลย ก็อันนี้คือระดับห้านะครับ มาให้ดูนี่คือมาตีกันทั้งกิลนี่โอ้โหยังสู้ไม่ได้เลยครับ นี่มาตีรวมๆนี่ยี่สิบนาทีแล้วนะลดไปแค่แปดสิบล้านเลื่อนมันสามร้อยห้าสิบเอ็ดล้าน คืออาจจะต้องกดโลก ให้มาช่วยกันตีครับ รู้สึกโอ้โหโดนไฟทีเดียวตายครับ ยังไม่เข้าเลยนะครับผม ให้ดูความโหดของบอสก่อนนะครับ ชื่อว่าอัศวินเปลวเพลิงลาส ถ้าเราตายบ่อยๆไหมครับ วินาทีเกิดมันจะเพิ่ม ก็เป็นว่าเดี๋ยวมาให้ดูความโหดของบอสนะครับ จนกว่าจะตายนะ ว่าเออใช้เวลานานแค่ไหนเนาะ เรื่องความโหดนี่การันตีได้เลยครับ เพราะว่า <laughs> อันนี้มาตีกันทั้งกิวเห็นไหมยังยังอันนี้ <laughs> ยังลดไปแปดสิบล้านเลยตีนานมากนะ ใช้คำว่านานเลยแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวเราะอะไรกันวะเดี๋ยว นี่ครับโหยิงโชว์ให้ดูเลยครับ บอกเลย เฮ้ยโอ้โหยิงหลบให้ดูครับโอ้ยอันนี้เล่นในมือถือมันไม่ค่อยคล่องเลยว่ะ โอ้โหโดนตีดีสองแสนครับ นี่ขนาดอยู่ระยะเออโดนเปลวไฟตายครับ เรียกได้ว่ากูจะถอยก็ไม่ได้ จะเข้าก็ไม่ได้ โอ้ขนาดที่หนึ่งที่สองอย่างคุณบารอนซุสกับโอซี่ยังตายเลยครับเลือดห้าแสนนะ ขนาดเทพซูลาตานยังตายแล้วคนเติมน้อยอย่างเราเราจะเหลือเหรอวะเนี่ย <laughs> ยี่สิบสี่ล้านคุณบอลลอนซุดเอ้ยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์คุณโอซี่ตามมายี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับโหสองคนนี้ก็โหดสุดอยู่แล้วในเซฟอะสองคนเนี้ยเนาะ ตอนนี้บอสตอนนี้คือเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านแล้วนะครับ จาก สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านเรามาครึ่งทางนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใช้เวลาแค่ไหนนะครับ เนี่ยไอ้ท่าที่มันพุ่งชนอะหมีโดนเข้าไป สามแสนห้าหมื่น ทีเราตายเลย โอ้โห แล้วเวลามันฟันอะมันฟันดาบกว้างมาก คือหลบไม่ได้เลยเว้ย น่ะเห็นปะ พอมันปล่อยไอ้บาเรียไฟเนี่ย อันนี้คือเราถอยไกลไปไม่ได้นะ ไม่งั้นจะโดนบาเรียไฟ กูยังไม่ต้องไปโดนบาเรียกูก็ตายแล้วเนี่ย โดนมอเตอร์บันดาบ อย่างที่บอกครับ <laughs> บอสมันโหดจริงเว้ย ไม่ อันนี้ไปเรา อันนี้มาอัด เออ ให้เพื่อนๆดูความโหดนะครับ แต่จริงๆคือถ้าในกิวอ่ะเขาไปลงในเวิร์เนี่ยให้มาช่วยเนี่ย นอกกิวสามารถเข้ามาช่วยตีได้นะฮะ หมีน่าจะตายมา ยี่สิบ รอบแล้วแหละ เฉพาะ เฉพาะ โอ้โห บางคนยืน <laughs> ยืนเฉยท้อไปแล้วอ่ะ อ๋อ อ๋อ มี มีคนนอกกิวมาช่วยครับ นี่ มี เออ กิวอาเวครับผม เออ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห นี่อยู่เฉยๆนะเนี่ย เลือด เลือดหายไปครึ่งหลอดอะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห โดนตบ แค่เหวี่ยงดาบเบาๆ อะไรก็ขาด โห ยิงไม่เข้าเลยอะ น้ำแข็งยิงเข้า หมื่นสอง จะตายแม่ ไปเยี่ยง โอ้โห ซูซานโอครับ เข้าแสนห้า ไม่รู้จะทำไงละ โอ้โห เต้า มาช่วยกันเยอะๆก็ดีครับ ยิ่งมาช่วยกันเยอะๆก็ โอ้ย คุณกิวอาเวมาช่วยกันเต็มเลยครับผม โอ้โห กูโดนอะไร ตอนนี้บอสเลือดเหลืออยู่ประมาณ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตายเลือดไม่เห็น เอาว่ามันก็เป็นสีสันครับผม แบบข้างนอกอาจจะมีตีกันอะไรกันเห็นไหม แต่ว่าพอเวลามีกิวอะ ที่ขอความช่วยเหลือเห็นไหม ทุกคนก็จะมาช่วยเนาะ โอ้ เป็นสีสันของเซฟนะครับผม ของลีโอนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ อันนี้บอสโหดจริงเว้ย บอสเนี่ยหมีบอกเลยเรื่องสามร้อยห้าสิบล้านเนี่ย มันพอๆกับบอสอเวก ซึ่งบอสอเวกตอนนี้ยังไม่เข้านะ บอสอเวกมันจะเลือดประมาณนี้แหละ สามร้อย สี่ร้อยล้านน่ะ คือถ้าเราไม่มีสุลต่านเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ตีเป็นชั่วโมงอะหมีบอกเลย นี่ขนาดสุลต่านสองคนเทพเทพเทพสุดในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะ บอกตรงๆเลย โอ้โห มีกระโดดทิ่มท่าใหม่ครับผม ท่าใหม่เพื่อน แค่ท่าที่มึงมีอยู่กูก็ไม่รู้จะตาย <laughs> ตายไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ตอนนี้บอสเหลือร้อยยี่สิบแปดล้านแล้วนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยครับว่าอย่างที่เห็นครับ คือพลังหนึ่งล้านต้นๆอย่างหมีอย่างเงี้ยหนึ่งล้านหนึ่ง หนึ่งล้านสองอะโดนทีสองทีก็คือตายอย่างเดียวฮะ แล้วอย่างพวกท็อปเซเขาพลังประมาณล้านเจ็ดสองล้านเห็นไหมเขาก็ยังแบบเหนื่อยอะคือยืนแลกไม่ได้อะตัวเนี้ยเนาะ เอาเรื่องจัดๆอะหมีบอกเลยเนาะ เข้าไม่ได้เลยครับ ตอนนี้มาตอนนี้มันใช้กำแพงไฟอ่ะ โอ้โหโดนอะไรเฉียดเข้าไปวะโอ้โหเกือบตายแล้วเนี่ย ห่านมากครับ เอื้อ โอ้โห สรุปคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับตานี้ เอาเป็นว่าทุกคนครับผม ตอนนี้บอสใกล้จะตายแล้วนะครับผม จากนักข่าวนะครับ ประจำกิว <laughs> สังเกตว่าเวลาเราตายเนี่ย ฟื้นคืนชีพเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าตายยิ่งตายมากก็คงเพิ่มถึงนาทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆอาจจะแบบ โอ้โห คุณโอซี่ คุณโอซี่เขากดเพชรออกมาเลยว่ะ ตะกี้เห็นเห็นเลยว่ะ ของจริงอ่ะคนเนี้ย อ๋อ มันมี มันมีเสาไฟเนี้ยเพื่อนๆอย่าลืมตีด้วยนะครับ ตอนนี้บอสเหลืออยู่ ร้อยห้า ล้านแล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ชาวลีโอทั้งหลายนะครับ โอ้โห คุณบารอนซุด โอ้โห เป็นไงครับ วาดลวดลาย โอ้โห กูถอยไปกูก็ตายอยู่ดีอะ ไม่ถอย อ่ะ ขอ ขอ ขอยิง damage สักสี่ห้าทีแล้วกัน คือมันถอยไม่ได้เว้ย เห็นป่ะ มัน มัน มันมี barrier รอบตัว อ้าว โดดไปแล้ว โดดไม่ทัน เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับ ใครตายก็เติมเข้ามานะครับผม บอสใกล้แล้วครับ ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านแล้วแหละนะ โอ้แต่เอาจริงๆนะ ตายเยอะอย่างเงี้ยบางทีรอหนึ่งนาทีนี่หงุดหงิดเหมือนกันนะ อยากจะกดเพชรฟ้าเลยอะ โห เมื่อกี้บอสมันก็เหลือร้อยล้านอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ลดไป บอสเลือดมันเด้งด้วยนะเนี่ย เท่าที่หมีเห็นอะ โอ้โห มันโหดอะไรขนาดนี้ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าบอสเว้ย ไม่ใช่บอสไอฟิลอย่างนั้นแม่งแม่งไม่ใช่บอสอะ อันนี้แหละบอสของจริงมันต้องแบบนี้เว้ย เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยว ถ้าบอส awake มาเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเจอแบบนี้ครับ บอสนอก field เลยแหละที่เป็นบอส awake เก่งประมาณนี้แหละครับ ตัวหนึ่งเลือดสองร้อยสามร้อยล้านเนี้ยตบทีสองทีตายอย่างเงี้ย ไอ้บอสที่เราเล่นเล่นกันอยู่ตอนนี้คือยังไก่กาครับผม อย่างที่เพื่อนๆบอกแหละเฮ้ยบอส field เกมนี้มันมันกากจังวะ ตอนนี้มันกากจริงเว้ย แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตอะ บอส awake มาเก่งกว่านี้เยอะนะครับ บอสมันโหดศาสตร์รัสเซียเนี่ยมีสังเกตนะเว้ยบอสเลือดมันเด้ง อาจจะเป็นเพราะเสาหรือเปล่า ไม่เราไม่ทำลายเสาหรือเปล่า โอ้ โดโดโดมีของทำลายก่อนว่ะ เราถามก่อนนะครับ ไม่แน่ใจ เสา ทำให้บอสเลือดเด้งหรือเปล่า อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ทราบจริงนะครับ เพิ่ง เพิ่งมาลงเนาะเราเลย โอ้โห วิ่งฝ่าเปลวไฟมาเลยครับ อะไรมันจะเท่ขนาดนี้ครับ แล้วกูก็ตายตามสูตร อือหือ โอ้ย ไอ้กำแพงไฟเนี่ยคือ โอ พี มากนะ คือแม่งจะเดินหนีก็เดินหนีไม่ได้ เดินโดน เดิน เดินไปชนก็ตายอีก เอาเป็นว่าใกล้มาแล้วครับ ตอนนี้บอสเหลือเลือด เก้าสิบ ล้านครับ แม่งก็เท่าเดิมแต่ ห้า นาทีที่แล้ว ไม่รู้เป็นไรนะ รู้สึกว่าบอสช่วงประมาณเลือด เก้าสิบ ร้อยล้านเนี่ย เลือดมันเด้งรัวๆเลยนะเว้ย เรียกได้ว่า <laughs> นอนกันเกลื่อนกลาดครับ ตายกันยกกิวเอางี้เลยดีกว่า โอ้โห ไอ้ท่านี้มันเร็วมาก มันจะหลบยังไงวะ กูถามจริง แล้ววงที่มันแบบกระโดดเอาดาบปักลงมานี่กว้างมาก คือตายอย่างเดียวอ่ะ คือคนเลือดไม่ถึงสี่แสนนะครับ โดนท่านี้เข้าไปอ่ะ วันฮิต หมีบอกเลย มันก็โหดเกินเพื่อน เหมือนเลือดบอสมันเก้าสิบล้านอยู่อย่างนั้นเลยนะเว้ย มันไม่ตกไม่อะไรเลยอะ โอ้ damage กูไม่เอาแล้วขอขอผ่านเถอะนะ หมีจะบอกว่าตัวนี้ตีกันมาเนี่ยเกือบยี่สิบนาทีแล้วครับ ดีไม่ดีนะ ถ้าเกิดไม่มี เอ่อ top save มาสองคนอย่างคุณบารอนกับคุณโอซี่เนี่ยหมีจะบอกว่าไม่น่าตายว่ะ ดูแล้วก็ ก็ดูดิเห็นไหม damage คนที่แบ่งจริงคือยี่สิบสี่กับเนี่ยยี่สิบสามกับยี่สิบอะสองคนเนี้ย คนอื่นเห็นปะอย่างคุณอย่างคุณเต้าอย่างเงี้ยเห็นปะคนอื่นเนี่ยประมาณประมาณพอๆกันอะสามสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ได้อยู่แค่เนี้ย โอ้โหโดนกำแพงไฟดีสองแสนห้าครับ โอ้โอ้โหกูตายอย่างเดียวครับหลบไปแล้วไงเรียบร้อย เฮ้ยเพื่อน เนี่ยกิวอเวอ่ะพลังต่อสู้ก็หลักล้านนะโหดๆหลายคนครับเนี่ยขนาดขนาดมายกมาช่วยก็ยังเอาไม่ลงเลยเห็นไหม เพราะนั้นบอกได้เลยครับว่าบอสโหดครับแต่แต่แต่อย่าไปรวมกับเซฟหนึ่งนะเซฟหนึ่งเขาเติมตังค์ห้าล้านแปดล้านมีผู้เล่นสุลต่านประมาณสักสามสิบคนโหอย่างนั้นไม่เหลือ ตัวอะไรก็เถอะบนโลกใบนี้มาเกิดที่เซเว่นหนึ่งคงตายหมดแหละ โอ้ โดนอะไรวะเนี่ยโดนปัดปาดกูหายไปครึ่งหลอดเพื่อน ทำไมไม่ไม่ยิงวะ อ๋อ ขอสักโอ้โหเฮ้ยใช้ไปแล้วอันติเปี้ยงเออขอสักทีนึงขอสักทีนึง ให้มันให้มันเลือดมันลดกันหน่อย หมีจะบอกว่าตอนนี้หมีตายไปสามสิบรอบได้แล้ว <laughs> พูดตรงๆเลยนะ แต่ต้องบอกว่าเซฟนี้โอ้โหเซฟลีโอต้องบอกบอกว่าทุกคนใจสู้มากครับไม่มีคำว่าถอยเลยนะ คือหมีไม่รู้เหมือนกันว่าเสาทำอะไรแต่ว่าทำลายดีกว่าครับ เนี่ยเสามันเยอะมากเลยเนี่ยไม่มีคนทำลายอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวหมีทำลายเองไม่หมีไม่สนนะครับ มันน่าจะทำอะไรบอสสักอย่างหนึ่งอะที่ทำให้บอสแบบเลือดเด้งหรือว่ามี buff อะไรให้บอสหรือเปล่า ไม่รู้ว่าหมียิงบอสก่อนอะ จากตอนนี้เก้าสิบห้าตอนจากตอนแรก จากตะกี้นะครับเลือดเก้าสิบล้านตอนนี้เป็นหกสิบห้าล้านนะครับรายงานจากนักข่าวหัวเห็ดนะครับผม ยังไม่มีคนทำลายเสาเลยอะหมีหมีไม่ทราบจริงๆนะเว้ยว่า <laughs> คุณกวินก็บอกว่าอะไรเนี่ยตียี่สิบวิตายแต่ไม่ต่างกันหรอกเพื่อน ทุกคนก็เป็นแบบนั้นนะฮะ ไม่มีคนทำลายเสาเพราะอะไรวะไม่อันนี้ไม่ทราบจริงแต่ว่าขอทำลายเถอะนะ คิดว่ามันน่าจะแบบมี buff เบิร์อะไรให้บอสอะหมีว่านะ แต่คือที่หมีเห็นอะเสามันออกมา สามสี่ เสาตัวบอสตายยากมากนะเว้ยน่าจะเป็น buff บวก defense หรือไม่เด้งเลือดอะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ไม่ทราบจริงฮะโอ้โหเล่นในมือถือกูจะกิ้งออกกิ้งเข้าตายดิเพื่อน โอ้โหอย่างนี้ตายอย่างเดียวไอ้ตรงเนี้ยมันหนีไม่ได้เพราะว่าเห็นป่ะครับมันมันจะวางเสาเพลิงรอบด้านแล้วมันก็จะเบ่งอะรอบรอบตัวมัน แล้วคือจังหวะ เอล อี มันอะมันจะพอดีกับเสาเลยเว้ยเพราะนั้นจะหนีก็หนีไม่ได้ต้องอึดอย่างเดียว ตายเถอะนะหิวข้าวเลยกัน <laughs> นี่บอกจริงนะตั้งแต่วอมาลงดันกิวแล้วลงนี่ต่อโคตรหิวข้าว คราวนี้ก็ยอมรับว่าบอสโหดครับโหดโหดมากโหดมากคือบอกเลยว่าบอสฟิลอะ <laughs> คนละคนละอารมณ์กันเลยอะ อันนี้สิบอสของจริงบอสของจริงมันต้องแบบนี้เว้ย ตอนนี้นะครับผมบอสเหลือห้าสิบสามล้านแล้วนะครับผมเพื่อนๆ เฮ้ยกูตีดีวะโมเดโม โอ้โหโดนเข้าไปครับเหลือแสนสองกูตายอีกแล้วยังไม่ทำอะไรเลย วิ่งมายังไม่ถึงสิบวิเลยครับผมได้กระโดด ชูตติ้งเข้าไปทีสองรอบครับผมแล้วกูก็ตายครับ โอ้โหโหดจริงอันนี้ยอมยอม มาครับ วันนี้ขอขอ combo skill ห้า skill ก่อนตายครับ ขอแค่นี้พอใจแล้วครับ ถือว่าช่วย damage เอ้าผมที่โดนอะไรเข้าไปวะ สามแสนเหลือสามหมื่นหกโดนดาบเดียว ตอนนี้บอสเหลือสี่สิบห้าล้านแล้วนะครับทุกคน จะตายไหมครับเนี่ย รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณห้าสิบล้าน สี่สิบห้าล้านมานานแล้วนะตั้งแต่สิบนาทีแล้ว กำลังเสริมมาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ เหมือนวงดาบบอสมันกว้างมาก มันฟาดยังไงของมันวะ คนระยะไกลก็โดนนะ ตอนนี้บอสเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับเนี่ยป้า ตอนนี้บอสเหลืออยู่สี่สิบล้านแล้วนะครับเพื่อนๆ มาครับ ขอสักห้า skill ก่อนตายครับ ถือว่าช่วยกันครับผม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไม่ทัน มันเล่นในมือถือด้วยอ่ะ มันเล่นค่อนข้างลำบากฮะ โอ้โห อย่างนี้เรียบร้อยเลย อือหือ ตาย ติดไฟ ติดไฟดอกละแสน โอ้โห ให้ตายเถอะ เนี่ยเสาอะมันทำอะไรวะ อันนี้ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ แต่ว่าตีช่วยกันตีเสาครับ ผมว่านะ รู้สึกว่าตั้งแต่ยิ่งที่คือมีสังเกตเลยว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งเสาออกออกมา สามสี่ เสาอะ แล้วบอสแม่งเลือดแบบไม่ลดเลยอะ น่าจะอย่างที่หมีบอกน่าจะเป็นบัฟเบิฟอะไรสักอย่างหนึ่งแต่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันฮะ อันนี้เพิ่งลงครั้งแรกเลย แต่เราควรจะไปไล่ตีเสาครับผม อ่า โอ้โหครับผม คือมันหนีไม่ได้อ่ะ รู้ดิ หลังไปก็โดนเปลวไฟตาย โอ้ คือจะลุกก็ตายจะรับก็ตายครับ ไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะ คือบอสตัวนี้หมีดูแล้วทำได้อย่างเดียวคือต้องถึกเว้ย เลือดสักห้าแสนนะ ห้าแสนอัพอะ โอเคอยู่ ปลาทองน้อย อ่า ช่วยกันตีเสาอย่างนั้นแหละครับผม เฮ้ยเดี๋ยวกูกำลังจะพิมพ์อยู่โอ้โหใจเย็นเพื่อน โอ้โหดูมันวาดลวดลายยี่สิบแปดล้านครับผมใกล้ความจริงเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิลแรกในเซฟเลยครับอันนี้พูดถึงในเซฟของลีโอนะ แต่แต่ถ้าเกิดเซฟหนึ่งก็คงค่าสบายๆแหละแต่ว่าเซฟเราก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งมากโหขนาดคุณบอลลอนซูครับเหลือ สองหมื่นห้าพัน จาก ห้าแสน โอ้โห ถ้าคนถ้าเกิดคนนี้ตายคนอื่นก็ไม่ไม่น่าจะรอดครับ <laughs> มันหลบไม่ได้อะพูดจริงๆกิ้งกิ้งจังหวะนี้ยังไงก็โดนถึงจะหลบไปก็ไม่โดนกำแพงไฟมันก็ตายอยู่ดีอะ โอ้ เรียกได้ว่าตายจนเอียนเลยอะ เลือดมาตอนนี้อยู่ยี่สิบล้านแล้วนะครับเพื่อนๆ เราจะทำสำเร็จกันแล้วนะครับผมสำหรับบอสตัวนี้นะครับ มีช่วยได้แค่นี้แหละครับเออ โหดเกินพี่ชาย มีกิวไหนมาเสริมมาช่วยอีกไหมครับไม่ยังไม่มีนะครับคนนี้ก็มีอเวนะครับผม คือเท่าที่หมีดูนะถ้าจะสบายจริงเราต้องมีผู้เล่นเออพลังต่อสู้ทั้งสองล้านสักสิบคนเว้ยหมีดูแล้วน่าจะน่าน่าจะสบาย หลักล้านไม่ไหวตัวนี้หลักล้านไม่ไหวโดนทีสองทีก็คือนอนอะ <laughs> ตอนมันกลางเพลิงเห็นไหมครับบาเรียเพลิงเข้าไม่ได้ครับโดนทีเดียวตายเอาหายแล้วดีกว่าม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 า ขอขอสักทีเพื่อนเฮ้ยแปดล้านว่ะเพื่อน ก็ขอยิงอันติเอาเฮียมันหนีว่ะโถ่เอ้ยเอื้อยังจะโดนครับกิ้งแล้วครับผม เนี่ยมีเสาเสาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริง เลือดเหลือห้าล้านแล้วนะครับทุกคน สี่ล้านห้าเนี่ยเนี่ยมีสังเกตเห็นป่ะถ้าเสามันพังหมดอะ damage เราเข้าเต็มๆเว้ยเนี่ยเลือดมันเด้ง มีเสาเหลืออยู่ปะ ต้องต้องต้องแบบช่วยกันตีเสาเลยครับ โอ้ยตายซะทีเถอะเพื่อน <laughs> จะไปกินข้าวดิ หิวมากตอนนี้บอกเลย เรียบร้อยครับผมโอ้โห ไม่ไหวว่ะโหดเกินบอสอันนี้อันนี้ยอมว่าต้องบอกว่าโหดเกินจริงว่ะ โอ้ ไม่ไหว อ่าก็จบกันไปนะครับสำหรับบอสอัศวินเปลวเพลิงลาสนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าอันนี้คือระดับห้านะระดับห้าโหดจริง เขาจะเข้าต่ออีกเหรอวะโอ้โหหมีไม่ไหวแล้ววะ คือแบบตอนนี้กูเอียนมากไม่ไหววะเขาจะขออนุญาตเลยวะเขาตีเขาจะตีต่อต่อต่อเหรอ โอเคแต่หมีไม่ไหวหมียอมแล้ววะ <laughs> ขอพักเลยอ่ะก็จบกันไปนะครับสำหรับเออบอสระดับห้านะครับบอสตัวใหม่บอสไฟนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่ามันโอ้โห คือมันต้องมีผู้เล่น พลังต่อสู้สักล้านห้าสองล้านสักสิบสักสักสักสิบคนน่ะอย่างต่ำอะเนาะหรือถ้ามีเยอะกว่านี้ได้ยิ่งดีครับ ยังไงก็เออเผื่ออยาก เผื่อเพื่อนๆสงสัยในบอสใหม่ที่ว่า โหดหรือไม่โหดเพื่อนๆก็ลองติดตามดูนะครับผมอ่ายังไงก็เพื่อนๆอยากให้หมีทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ Ni no Kuni ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับเดี๋ยวหมีทำให้นะครับครับยังไงก็เจอกันนะครับ